มันมีจริงๆเหรอคะ ครีมที่สามารถช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็สิวริ้วรอยไปในตัวมีจริงค่ะเพราะนี่คือนิสิตวิบวับพรีเมียมครีมครีมนิสิตแบรนด์ของนิสิตนั่นเองเขาเคลมแรงมากเลยนะเราไปดูกันดีกว่าว่าส่วนผสมในนี้ช่วยเรื่องอะไรบ้างนะฮะแล้วก็อะไรช่วยเรื่องสิวอะไรช่วยเรื่องฝ้าและอะไรช่วยเรื่องริ้วรอยเราไปดูกันเลยดีกว่านะฮะตามส่วนผสมหลังกล่องเลยนะที่เขาชูคือตัวนี้ค่ะเกลือหิมาลายันสีชมพูนะฮะตัวนี้จากรายงานพบว่ามีการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวในคาดว่าส่วนผสมนี้แหละที่เขาใส่มาเพื่อเรื่องสิวนะฮะอืมตัวต่อไป Tranexamic Acid ตัวนี้เป็น Whitening ช่วยเรื่องฝ้าลดการสร้างเม็ดสีกระได้ด้วยนะแต่เหมาะกับฝ้าโดยเฉพาะฝ้าที่เป็นสีแดงหรือฝ้าเลือดที่ทุกคนรู้จักเนี่ยช่วยได้ด้วยเพราะมันเฉพาะเจาะจงกับฝ้าที่เป็นสีแดงด้วยนะฮะ ตัวต่อไป Biosaccharide Four ตัวนี้นะฮะช่วยเรื่องอปกป้องผิวจากมลภาวะคือมลภาวะทำให้ผิวเราแห้งและเสียสมดุลและทำให้เกิดริ้วรอยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวตัดต้นเหตุนะทำให้ผิวเราเนี่ยนะฮะไม่ถูกภยันตรายจาก พี เอ็ม สองจุดห้า หรือมลภาวะเพราะฉะนั้นริ้วรอยเราจะเกิดช้ามากนะฮะตัวต่อไปนะฮะวิตามิน บี สาม เราก็รู้อยู่แล้วตัวนี้ใส่มาเยอะมากเยอะที่สุดเลยขัดขวางการขนส่งเม็ดสีจากด้านล่างขึ้นด้านบนเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องฝ้าเนี่ยช่วยช่วยสองตัวนะฮะคือช่วยลดเม็ดสีแล้วก็ช่วยลดการขนส่งเม็ดสีด้วยส่วนความชุ่มชื้นนะเขาใส่ไฮยา hyaluronic acid มาให้ถึงสี่โมเลกุลเลยทีเดียวแล้วก็สารสกัดจากรากไม้อีกสามชนิดเธอตัวเนี้ยใส่มาเพื่อ repair skin barrier ใหม่หมดทั้งแผงหรือใหม่หมดทั้งระบบโอ้โหนิสิตนะฮะเรามาดูครีมของเขาดีกว่านะฮะอืมวิเขามีใบอะไรมาให้สแกนเพื่อรับสิทธิพิเศษและของรางวัลนะเฮ้ยมีด้วยเราดูเนื้อครีมนะคะ ขออนุญาตนะคะ หอมนุ่มมาก นุ่มมากลองไปใช้ลองไปหาใช้เลยนะคะนี่ค่ะช่องทางการสั่งซื้อ